เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม War Thunder หลังจากที่ห่างหายไปนานเราก็กลับมาอีกครั้งกับรถถังชิลิเสือแห่งแดนอาทิตย์อุทัยที่ไม่ได้เกิดเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จแล้วสงครามจบก่อนนั่นเองไปเดี๋ยวเราไปดูแสงยานุภาพของเขาในเกมกันดีกว่าเพราะในโลกจริงนั้นเขาไม่ได้มีโอกาสได้แสแสดงแสงยานุภาพ เพราะสร้างไม่เสร็จ ไปณทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง มีเสือกำลังค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปหาเหยื่อของเขา ตอนนี้เขามองไม่เห็นเหยื่อเลย ในทุ่งหญ้าแห่งนี้เขาจะได้กัดเหยื่อหรือเหยื่อจะกัดเขาตัวแตกกันนะ ใครจะไปรู้ได้ใช่ไหม โอ้น่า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 ใครใครใครไอ้เพื่อนเวน ตกใจหมดไม่ย้อย โอ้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  ภูไม้ตรงนั้นภูไม้ตรงนั้น ภูไม้ตรงนั้นภูไม้ตรงนั้น ภูไม้ตรงนั้น ไหนกันอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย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 มึงจะยิงเปิดจุดดิเพื่อน เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมาอยู่นั่นมาอยู่นั่น ตายละตายละนี่มันเกมสยองขวัญ ไม่นะเสือเป็นฝ่ายที่ถูกล่าแทนอย่างนั้นเหรอนี่ ตอนนี้เรามีเสือสองตัวครับเสือแห่งแดนอาทิตย์อุทัยตัวหนึ่งแล้วก็เสือแห่งเยอรมัน แพนเทอร์ตัวหนึ่ง ค่อยๆคืบคลานครับ เอาละครับเสือเสือดำเราตัวแตกไปแล้วแพนเทอร์เรา ตอนนี้เหลือแค่เรากับศัตรูอีกสอง สองตัว อยู่ไหนกันนะนั่นไงนั่นไง เฮ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายพี่น้องมันไม่ตาย แต่เขี้ยวมันหัก ปืนมันแตกนั่นเอง โอ้ย อันแน่อาจจะเอตัวเองท่านผู้เจริญมากไปโดยปัญญา ศพที่หนึ่งของเกมนี้ นั่นจะเป็นศพศพน่าจะเป็นศพเรามากกว่า อ่า อ่าไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นไหมแต่นั่นไงมาแล้ว โอ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยมันไม่ตายไม่อยากจะเชื่อ มันมีอีกคันมันมีเพื่อนมันมีเพื่อน ชิบหายแล้ว โอ้ what the fuck อะไรดิ ทิ้งดิ่งอย่างนั้นเลย สุดยอด ยอดเยี่ยมครับพี่น้อง และพี่น้องทั้งหลาย เขาสละชีพ เพื่อที่โอ้นั่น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  นั่น นั่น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 ปั้ง เรียบร้อย โอ้โอ้โอ้ฮัลโหลฮัลโหล นี่คิวที่สอง ไม่ได้กินพี่หรอกรถถังญี่ปุ่นคันนี้นะมันถึกกว่าที่ผ่านมา เยอะอยู่ เฮ้ ไม่ได้แดกพี่น้อง แต่ปืนพี่โยกมากเลย เอาละเอาละ เดินหน้าต่อ ฮัลโหล โอ้ชิตเอาแล้วมึง เรามีปืนลองครับโอเคลายต่อไป ไม่ได้กินพี่ล็อก ไม่ได้กินพี่ล็อกแขนนั่นน่ะ เฮ้ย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 ตรงนี้มีตรงนี้มี ตรงนู้นก็มี ตรงนั้น ฮัลโหล นั่นแหละ ทีนี้กับปืนเล็ก อัดเข้าไปปืนใหญ่อัดเข้าไปนั่นแหละเรียบร้อย ค่อยๆคลืบคลานครับ มัจจุราชร้ายแรง ลิ้นพัน มัจจุราชร้าย เราจะเป็นเสือร้ายเข้าไปกระโดดงาบคอมัน ค่อยๆคลืบคลานคลืบคลาน เสือร้ายมาแล้ว เสือร้ายแรง ลิ้นลิ้นไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ออกเสียงไม่ค่อยชัด มันคือการย่องตะคุบเหยื่อ เรียบร้อยกระโดดกัดคอ เสือร้ายตัวนี้ โหดร้ายมาก มีเสียงรถครับทางด้านนู้น นั่นไง เห็นไหมเอ่ยตรงนั้นน่ะ เฮ้ยไม่โดนเสือกระโดดพลาดเสือจะโดนฆ่าเองหรือไม่ ไม่ทราบได้มันไม่เห็นเราครับยิงต่อไป ปืนใหญ่ยิงไปแล้วปืนเล็กยิงตาม ปืนใหญ่ยิงอีกดอกเฮ้ยจะว่าไปมันก็โกงอยู่นะนี่ถ้าไม่เจอแบบรถหนักๆจริงๆอะนะ แบบว่าที่มันเกาะหนาๆเหมือนกับ อ่าที่เราตัดมาไม่รู้กี่ครั้ง นะนะตอนต้นคลิป ว้า อันนี้เสือตามองไม่เห็น เอาละครับก็จบกันไปแล้วกับรถถังชิลิสองเราก็เป็นรถถังที่ตามมาตรฐานญี่ปุ่น ก็ดีขึ้นมาหน่อย ก็คือมัน มันมันค่อนข้างที่จะ หารถถังที่ยิงเข้ามันยากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมาคือตามปกติถ้าเราเล่นรถถังญี่ปุ่นรถถังกลางมาเรื่อยๆนะ มันจะยิงใครไม่เข้าเลยแล้วก็ส่วนใหญ่จะโดนนัดเดียวจอดแต่คันนี้มันมันพอทนได้อยู่ซึ่งก็ดีมากแล้วก็ ถือว่าเป็นรถถังเลท ระดับกลางๆที่ดีก็เล่นได้เล่นดี แต่ไม่เล่นดีกว่าไปเล่นปืนใหญ่ไม่ก็รถถังเบานะครับทุกคน ผมพูดเล่นครับไว้เจอกันใหม่ครับบายสวัสดีครับ